เลือดน่าจะเกือบแดงด้วยซ้ำอ่ะนัดละสามสิบโอ้โหมังกรขาวนี่มันโหดจริงๆนะพี่ยังชอบเลยนะทุกวันนี้ไม่เล่นฟาร์มาร์แล้วมังกรขาวอย่างเดียวทุกวันเนี้ย ว่าไงพีพีดันแล้ว พีพีว่าไงพีพีซองไฟอ้าวเจอสเต็ปลิง what the fuck อ่าเอาเรื่องไว้เด็กคนนี้ สุดจริงสุด ฮันแน่ กราบสวัสดีสวีดัตมิรักแฟนเกม ฟรีฟาย ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ wine หนึ่งหนึ่งสาม นะครับนะ วันนี้เราก็จะมาเทสคนเข้าแคนกัน มาดูดิว่าจะมีใครมีฝีมือพอที่จะได้เข้าแคน Jos ของเราหรือเปล่า สำหรับกฎกติกาก็ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไปกฎกติกาอันดับแรกกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ก่อนเลย ใครที่ยังไม่กดไลค์ก็กดเดี๋ยวนี้ใครที่ยังไม่กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้พี่ด้วย ไปลุยกันเลยทุกคน cggg Over ตัวจริงก็เปล่าเนี่ยเอาชื่อเขามาใช้เนี่ยโหดๆเหมือน เขาบอกเนี่ยนะ <laughs> สำหรับกฎกติกาก็ห้ามใช้ระเบิด ห้ามใช้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ห้ามขับรถ แค่นั้น แล้วก็ไปลุยกันเลยทุกคน ลุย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  อยู่กับน้องวิวน้องวิววิวหรือเปล่า อ่านถูกนะ <laughs> โอเค ว่าไงได้ลูกซองแล้วลูกซองว่าไงดัก อะไรแอมเมอร์เหรอ อ่าโอเวอร์จัดไปหนึ่งคิวแล้วโอเวอร์ว่าไงโอเวอร์เข้าไปแล้ว โอเวอร์โดดห่วงยางขึ้นไป ว่าไงครับว่าไง อ่ะเจอแล้วจะ ไม่โดนเอาไม่ อ่ะโดนไปโอ้โหเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะตึงนะตึงนะโหรตึงนะตึงนะมาดิครับมาดิครับ ไม่เอาไม่เอาเขาไม่ปะทะว่ะเขาไม่แลกว่ะ ยังไงยังไงเอายังไง อะไร ตะตี้เหรอหรืออะไร ไม่รู้เหมือนกันตั้งชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> โอเค ลุยกันต่อเลยทุกคนพี่ก็จะจับตาคนที่อยู่พีคก่อนนะเพราะว่าพีคมันจะเป็นเมืองที่แบบค่อนข้างจะโอ้โหชายาโอ้แสนดีก็มาชายาลูกซองซัดเต็มหน้าเลย จับภาพมาตอนยิงพอดีจัดไปสองคิวแล้วใช่ชายาเปล่าน่าจะใช่นะ ใช่โอ้โห เอ็ม จี แสนดีก็มาว่ะ ตัวจริงก็เปล่า อ่าว่าไงเกมเมอร์เกมเมอร์เกมเมอร์สวนโอ้โห ลูกซองบอกเลยว่าหน้าสั่นขี้หักในกันเลยทีเดียว <laughs> โอเค ว่าไง พี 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 จัดไปสามคิวแล้วเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่ โอเวอร์ยังมีชีวิตอยู่เปล่า ตะกี้เหรอตะกี้หรือตะตี้อะไรไม่รู้เหมือนกัน มันไม่ค่อยชัดนะครับ โอเค ก็ถือว่าซัดไปสี่คิวอยู่นะโอเคได้อยู่นะ มาวิวเหรอมาวิวหรือมา มาวินเหรอ อะไรไม่รู้ โอเค หิวข้าวโว้ยหิวข้าวโว้ยว่าไงหิวข้าวโว้ย ไม่กินข้าวกินปลาให้เสร็จก่อนค่อยมาเล่นนะครับ <laughs> โอ้ยเมื่อจัดไปอีกแล้วเว้ย โอเคว่าไงนุบนุบนุบ ว่าไง ว่าไงหนุ่มหัวฟักทองของเรา ยังไงเอายังไงจดจดจ้องจ้องยังไงอยู่ข้างล่างว่าไง โดดมาจ๊ะไม่จ๊ะไม่เจออยู่ไหนอยู่ไหนเอ่ย หาแล้วหาแล้ว เอายังไงยังไง ตัตตี้เหรออ่าไอพีเจอแล้วไอพีเจอไอหนุ่มฟักทองแล้วหนุ่มฟักทองว่าไงหนุ่มฟักทองหนุ่มฟักทองยังไม่รู้ตัวว่าจะโดนอะไรยังไม่รู้ตัว อ่ารู้ไม่รู้ดักไม่ดักดักไหมจ๊ะไม่จ๊ะเขาไม่ดักวะ โอ้โหไม่ไม่มาดิครับมาดิมาดิเอาไงมามามาเอาไงเอาไงขอทีเดียวแม็กเดียวเรียบร้อย โอ้โห อีพีจัดไปอีกหนึ่งคิวแล้ว โอ้โหน้องตุ๊ตู่ว่าไงน้องตุ๊ตู่ตุ๊ตู่ว่าไง <laughs> ตุ๊ตู่ว่าไงน้องตุ๊ตู่อยู่กับซองม่วงโอ้โหซองนี่ซองโหดเลยนะ ซองม่วงสีม่วงชอบน้องสีม่วงของถุยสีม่วงอะไรสีม่วง <laughs> ซองม่วงร่วงทุกรายนะคะซองม่วงร่วงทุกรายนะคะร่วงร่วงไม่ร่วงนะคะเจอลูกซองม่วงน้องตุ๊ตู่หน่อยค่ะ เรียบร้อย ว่าไง แอมเมอร์ว่าไง น้องวิวของเราว่าไงน้องวิว จดจดจ้องจ้องอยู่ที่บ้านแตกไม่ไปไหนมาไหนสิงสถิตอยู่นี่แหละ <laughs> เป็นฝีเฝ้าบ้านแล้วเนี่ย โอเค ยังไงดักอยู่ยังไง ขึ้นไม่ขึ้นไปไม่ไปมีไม่มีเอายังไง อ่าสอนชัยว่าไงสอนชัย อ่าสอนชัยเจอแล้วมาดิครับสอนชัยบอกก็มาดิครับ เอ็ม พี ไฟ อะครับ เอ็ม พี ไฟ อะครับ เอ็ม พี ไฟ อะครับว่าไงว่าไงเอ้าเอ้า What the fuck ทำไมสอนชัยทำอย่างนั้นน่ะลูกเอ้ย <laughs> ทำไมไปทำอย่างนั้นทำไมไม่ใช้ เอ็ม พี ไฟ ไปจุก เอ็ม โฟร์ มาทำไม <laughs> โอ้โหไม่น่าเลย ว่าไงน้องตุ๊ตู่ของเรา ตุ๊ตู่ ตุ๊ตู่ว่าไงอ่าน้องน้องวิวน้องวิวว่าไงตุ๊ตู่มาดิโอ้โห ซองม่วงร่วงทุกลายโอ้โหโดนอะไรเมื่อกี้เนี่ย หายในพริบตา what the fuck <laughs> น้องตุ๊ตู่ซองม่วงนี่มันยิงมันยิงไวจริงๆนะ ในบรรดาปืนลูกซองพี่ให้ปืนลูกซองนี่โหดสุดแล้ว เพราะมันลั่นกันไกลเร็วที่สุดแล้วมันสู้ พี สี่สิบ ไหวอะ ซองไฟพี่ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบเลยเพราะว่ามันลั่นไกลช้าพี่ชอบพวกปืนที่มันเพิ่มอัตราการยิงอะ โอเคโอ้โหสับ สกาเรียบร้อย ว่าไง ยังไงพีเดินหน้าเข้าไปแล้ว เมื่อยังแคมป์อยู่บนป้อมอยู่ว่าไงน้องตุ๊ตู่เติมเลือด น้องตุ๊ตู่ของเราโอ้โหเดี๋ยวจับดูคนนี้ดิอ่าอยู่ข้างล่างเห็นแล้วตุ๊ตู่ตุ๊ตู่ว่าไงตุ๊ตู่ ตุ๊ตู่จดจดจ้องจ้องอยู่ไหนมาไม่มาปึ๊ด What the fuck <laughs> สองนัดไม่ได้หือได้อือ <laughs> เจอเข้าหัวสองนัด <laughs> เรียบร้อยเลย มาวินว่าไงหมดตี้ว่าไงหมดตี้ หมดตี้ว่าไง อะไร สายตาก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน <laughs> ตัวหนังสือก็เล็กเล็ก เคว่าไง พีอยู่บนบ้านฟาร์มอยู่พีทไงพีทไง เกมเมอร์ยิงเรียกแล้วว่าไง ไม่โดนลูดไปหนึ่ง ลูดไปหนึ่งไม่โดนว่าไงจะขึ้นไม่ขึ้น เอายังไง โอ้โห เอ็ม จี แสนดีก็มาว่ะ เฮ้ยแสนดีไม่ต้องมาเข้าแคนพี่หรอกจริงๆเดี๋ยวพี่ไปเข้าแคน เอ็ม จี เอง สาวๆใน เอ็ม จี แม่งโอ้โหมีแต่คน แจ่มๆทั้งนั้นเลย <laughs> พี่จะย้ายแคนแล้วเด้อ <laughs> จะย้ายไปอยู่จะจะย้ายแคนไปอยู่ เอ็ม จี แล้ว <laughs> อยากไปอยู่ เอ็ม จี เพราะสาวๆเยอะนี่แหละ <laughs> บอกแสนดีเลยบอกว่าพี่วายเขาจะมาอยู่แคนด้วย <laughs> สาวๆเยอะมาดิครับมาดิมาดิมาดิเกมเมอร์ว่าไงซัดไปซัดไปหมดหมดแม็กตั้งไงวะว่าไง โอ้โหกำลังเดือดช็อตนี้กำลังเดือด ช็อตบีบหัวใจเอายังไง ยังไงเกมเมอร์ยังไงจุดจุดจ้องจ้องเกมเมอร์ตัดสินใจโดดลงไปอ่ะใครมามาจดจดจ้องจ้องอยู่แถวนี้ขออีกหนึ่งแม็กเรียบร้อยลูกซองชาโคซัดเข้าหน้าไปหลับไปแล้วหนึ่งตัวเอายังไง ยังไงพีทไงพีทไงอยู่ไหน <laughs> เก่งก็ช่างแต่พี่ต้องเอาคนที่เคารพกฎกติกา เหมือนนักมวยอ่ะจะต่อยดีแค่ไหนแต่ถ้าไม่ต่อยตามกฎมันก็ไม่มีค่าครับ เพราะกฎเขาไม่ได้มีไว้แหกกฎเขามีไว้ให้ทำตาม โอเค ก็ไปดูกันต่อเลยทุกคนตอนนี้ก็เหลือสี่คนสุดท้ายครับผม ตอนนี้ก็จดจดจ้องจ้องกันแถว โรงสีโรงสี หรือว่าชื่อเก่าคืออะไรเมืองมิ้วเมืองมิ้วใครจะจำได้บ้างโรงสีเมืองมิ้ว <laughs> ผู้เล่นเก่าๆก็น่าจะรู้กันนะครับนะ ยังไงยังไงยังไงจดจดจ้องจ้องอยู่ พี่เขาก็คิวได้เยอะนะสเต็ปก็ค่อนข้างดีแต่พี่ก็ต้อง เสียใจด้วยเพราะไม่ทำตามกฎนะครับ กฎคือกฎนะของพี่กฎคือสิ่งสำคัญนะ ต้องเคารพในกฎกติกา โอเค เอายังไงยังไงจดจดจ้องจ้องโอ้โหถ้าใครอยู่ฝั่งนู้นจะได้เปรียบนะเนี่ยเขาจะดักวงได้ พวกที่อยู่เนินลงสีนี่วิ่งลงไปนี่บอกเลยว่าขี้หักในอะ <laughs> เอายังไง นุ่มเหรอนุ่มนุ่มเหรอ โอเค ตีกระทาเรียกแล้วยังไง ยังไงนุ่มยังไงยังไงเอายังไงครับเอายังไงตีกระทาเรียกแล้วมาดิครับนุ่มบอกก็มาดิครับ พีทบอกฮันแน่ฮันแน่หลอกล่อเหรอชอบเร่งเครื่องเหรอ <laughs> อ่ากุชชี่อยู่วงฝั่งนี้ อ่า ถ้าวงบีบขึ้นกุชชี่ตายครับถ้าวงบีบมาฝั่งกุชชี่ฝั่งนู้นตายหมดครับอ่ะ เรียบร้อยแล้วมาวิวมาวิน จัดการไปแล้วพีทเราไปหวั่นแล้ว เรียบร้อย กุชชี่กุชชี่ เอายังไงเอายังไงนุ่มนุ่มยังยังไง ชี่ว่าไงกุชชี่โอ้โหกุชชี่ตำแหน่งทำเลดีมากเลยโอ้โหซ้ายขวา ยังไง มาวิวหรือมาวิน ยังไง จดจดจ้องจ้องอยู่จะไปหรือจะอยู่จะอยู่หรือจะถอยเอายังไง ยังไง ฉันมาทำอะไรที่นี่เอายังไงเอายังไงเอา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  เอาเอาเอากุชชี่เอาแล้วกุชชี่บอกมึงมาวินมึงมานี่ <laughs> กุชชี่ซัดมาแล้วกุชชี่บอกมึงมานี่เดี๋ยวมึงเจอกูนี่ <laughs> ไปแล้ว มาวินมาวิวไปแล้วไปแล้วไปแล้วกุชชี่บอกมานี่มึงจะมาวินมาวิวอะไรมึงมานี่กุชชี่บอกมานี่มานี่มาหากูนี่กูนี่กุชชี่กูนี่กูนี่กุชชี่แตกไม่แตกแตกไม่แตกแตกไม่แตกแตกเรียบร้อย โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบายบาย